สวัสดีครับ พบกันกับบ่าวบ้านโนนคนบ้านนาอีกเช่นเคยครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวบ้านโนนสิพามาเก็บเห็ดปวกคือเก่าครับ ขึ้นฮอดกันบ่ด้อครับ บ่าวบ้านโนนขึ้นฮอดพี่น้องนะครับ อย่าลืมกดติดตามมาหลายๆคนนี่นะครับ เป็นกำลังใจให้บ่าวบ้านโนนนี่นะครับนี่บ่าวบ้านโนนสิพามาเก็บเห็ดปวกครับพี่น้องไปเบิ่งกันเลยครับว่าสิมีบ่
ใส่ปากโอ้ปาก
ว่าครับพี่น้องต้องดึงเอานะครับพี่น้องไม่ค่อยสิได้ขามันนะ ว่าเห็ดปวกเรากินขามันครับ นะครับขาเงา ขายาวๆเห็ดปวก คุณนะพออีกแล้วครับพี่น้องพออีกแล้วสองดอกงามเลยครับกำลังงามเลย เห็นไหมครับ มาวันนู้นเห็นงานครับก็เลยยังไม่ค่อยได้ลงคลิปปานใดอย่าลืมกันนะครับพี่น้อง มาวันนู้นก็สิลงเรื่อยๆคือเก่าหั่นล่ะ
ปวกเป็นผานบ่แหละนี่หำ
อ๋อดอกเลยพี่น้อง ขายาวมา ความยาวมัน ดอกจุ่มๆเลยนี่พี่น้อง
ปวกเข้า
งามงามนอนยังมุดจอยอยู่
วางไว้นะ วางไว้เนาะ
บักลายเลย
เอาอีกวะ เบิ่งยายพาไปเอายายของมา
ลกเลยพี่น้อง
โอ้ย
ลก ขามันคือว่าไงชิทีนี้ นี่ขามัน
ยายไปเอา พาไปเอา ยายของไว้เนาะ ยายของไว้เถอะเนาะ
ขาขาด เห็ดปวกจิกเห็ดปวกจิกครับพี่น้อง เห็ดปวกจิก เออบ่แมนครับพี่น้อง เห็ดปวกเข่าบ่แมนเห็ดปวกจิก เห็ดปวกข้าวข้าว บ่าวนนท์มีปัญหาการเว้าไทยนิดนึงนะครับบอกบ่สัตว์ พอแล้วครับพอแล้วพูดแล้วพี่น้อง เห็นป่ะ หมูบักแหงนึงเล่น มดกับ พี่น้อง มดดำ มดดำกัด หมดกัดยุงกันหลาย หมด เห็ด หลายครับพี่น้อง โอ้สุดยอดครับพี่น้อง สุดยอดเลยครับเห็ดปวกเข่าเห็ดปวกเข่า เอามีดมากกับบ่ได้ตัดดอกพี่น้องเพราะว่ามันกินขามัน ขามันยาว ส่วนมากก็กินขามันแหละครับพี่น้อง เห็ดซุ่มนี่มันดอกน้อย กินดอกมันบ่อิ่มหรอกครับ ดอกเถาไปนี้มันเถา อีกดอกนึงมีต้นไม้พี่น้อง บังต้นไม้ ขาด <laughs> เห็นบ่พี่น้องเสียมันขาวๆพี่น้องเสียมัน ขาวๆตั้งแต่ มีชื่อเลย สองดอก ขาด ขาขาด เดี๋ยว
ย่างนะ
พี่น้องเห็นบ่ครับ ดอก ขาขาด ข้างในก็แม่นนะ
เออข้างในปราสาทฮะ
ในป่า ดอกนึง เขายางป่า กรอบ
เฮ็ด
ครับผมเฮ็ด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 
ไอ้ก็มีสัง สัง หายบอกให้เขา
พี่น้องเบิ่งเบิ่ง พอแล้วพอแล้ว ยอดยอด
สังบ่ สังบ่ข้อเอาหน่อย
ป่าพี่น้อง ในปนหน่อยนึงแล้ว ปนใส่กบเนาะคือยังสิคักนะพี่น้องสุดยอดเลยปนใส่กบ กับปนใส่ปลาดุก ปนเห็ดปวกปนเห็ดใส่ปลา ยอด หมดหมดหมด โอ้เอาใส่ตาใส่ตา
ใส่ตานะพ่อ
ไปเก็บเห็ดวะ
โอ้มันจะดอกงามว่ะ เน็ตนี่ดอกอันนึง
มึงไปถ่ายรูปเก็บเห็ดกัน เด้อเก็บเห็ดเก็บเห็ดเร็วเร็วเร็ว
ก็สิได้แต่ กีบดอกมันแนว
ลกดีๆลกดีๆ
เอาขามันได้ไหมดอกมันขามันได้ไหมเออ นี่เอา
ตามรอยพ่อครับตามรอยพ่อ
เบิดแล้ว
<laughs> ตามรอยพ่อเก็บเห็ดเก็บเห็ด
อันเฮ็ดดูดิกินได้เลยเนี่ย
เห็ดเอียงเนี่ย
เห็ดไข่ใหญ่เลยเนี่ย
เห็ดไข่ไง
มันอ่อนน้ำปลาอย่าง
เห็ดไข่ไงพี่น้องเคยเห็นบ่เบาน้องก็บ่เคยเห็น
เจ้าไปปิ้งปน
ใส่ตะกร้าแล้วใส่ตะกร้า อู
อันนี้ตัวนึง้ใส่
ใส่
หาอีปามเด้อให้อีปามมือน้ำเด้อ พากันเลาะเห็ดเด้อ
ไปหาบุอีครับมีสิมีบ่
โอ้บางอ้ายก็อย่าเก็บมาเก็บดอกลูกบ่ลงดอก หมกสิกาก
มาสวนยางแต่ได้เห็ดด้วย นะครับ เห็นไหม
ได้หลายเติบอยู่
หลายเติบอยู่ด้วยครับ ได้ปนอยู่ได้ปนหลายอยู่
ออกเลาะเนี่ยผู้ว่านนี่เอาอยู่ซึ่ง โอ้ยดอก
พอแล้วครับ
ว้าว
เห็ดปวกข้าว เห็ดปวกเขา
โอ้ถีบลงแหงแท้
ว้านะครับ นี่
ได้เพราะขามัน ละเอียดเก็บ
มันบัง
ไล่ ใส่ลูกใส่ใส่ ใส่นี่
เห็ดวะ โอ้เห็ดปวกบ่เธอเก็บเห็ดปวกวะเอาใส่
มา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 ยายอุ้มเลยเร็ว
ใส่ใส่
นี่มีด มีด มายายอุ้มมา
เห็นบ่เห็นเห็ดบ่
มายายอุ้มมา
เห็นบ่
มันเบิดเลยลูกเอ้ย
นี่ก็เห็ด เอาเก็บใส่เก็บใส่โอ้เก็บเห็ดบ่ เห็ดหยัง เห็ดหยังเห็ดปวกบ่ เห็ดปวก
ได้บ่มือนี้
เร็ว <laughs> ได้บ่
ได้
เอาลกมันได้ลกมันได้
ลูกเอามันได้เลย
แห้งเออเอาใส่ตาใส่ตา
เอาดอกมันใส่ในไหมลูกฮะ เออโอ้มันจะควมใช่ปะ มาวันนี้ยายอุ้มไปหาอีก เบิดแล้ว
นี่บ่เบิดแล้วโอ้มัน
เบิดมันจะเหยียบต่อ
ว้าว พี่น้องครับฮอดบ้านแล้วครับบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งต่อครับพี่น้องฝนตกค่ำเลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งซ้อนครับ เพราะว่ามันมีหลายไหมครับ มีหลายก็เลยบ่ได้ถ่ายตอนจบซ้ำเพราะว่าฝนตกครับพี่น้อง บ่าวบ้านโนนก็เลย มาฮอดบ้านเรียบร้อยแล้วครับมาให้แม่เฒ่าขูดขาให้เรียบร้อยแล้วครับได้หลายบ่ นะครับ แม่นเบิดได้เลยครับประมาณ 2-3 โลนะครับพี่น้องถาดมันเป็นถาดน้อยๆนะครับนี่ ผ้าเข่าเนี่ยนะครับผ้าเข่า ฮอดบ้านเรียบร้อยแล้วครับบ่าวบ้านโนนนั่นบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งจนจบครับพี่น้องฝนตกยามฝนเนาะฝนตกครับพี่น้อง ขอโทษขออภัยนะครับ มื้อนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วก็ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับแล้วก็ขอบคุณผู้ติดตาม ทุกๆคนนะครับที่ให้กำลังใจบ่าวบ้านโนนนะครับมื้อนี้ก็ขอสวัสดีครับ ว้าว